วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมโรงพยาบาล ยุพราชนะครับเป็นหนึ่งใน 21 แห่ง แห่งนี้เรียกเป็นโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์นะครับอยู่ที่ตั้งก็คืออำเภอกุฉินารายณ์ ซึ่งมีพี่น้องประชาชนหรือผู้คนที่อาศัยอยู่อำเภอนี้เนี่ย100,000 คนนะครับเป็นอำเภอใหญ่มากเป็นอำเภอใหญ่ แล้วก็ยุพราชแห่งนี้ก็จะเป็นเสมือนโรงพยาบาลแม่ข่าย ที่รองรับโรงพยาบาลชุมชนอีก3แห่งนะครับที่เขาวง นะครับที่นาคูและก็ที่อะไรพึ่งห้วยพึ่งนะครับ3แห่งก็จะเป็น โรงพยาบาลที่ส่งต่อมาที่นี่เพราะฉะนั้นกุฉินารายณ์ก็จะเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย นะครับขณะนี้ก็ เริ่มสู่กระบวนการการพัฒนาที่จะยกระดับตัวเองขึ้นมานะครับเพื่อเป็นโรงพยาบาลยุพราชขนาดใหญ่ โรงพยาบาลชุมชนขนาดใหญ่ที่จะดูแลพี่น้องประชาชนให้ครบทุกมิตินะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการบริการระดับทุติยภูมิหรือใกล้ตติยภูมิเข้าไปเนี่ย ยุพราชเราจะมีความพร้อมนะครับเพื่อดูแลพี่น้องประชาชน รวม4อำเภอก็ประมาณ 200,000 นะครับท่านผู้อำนวยการและก็ทีมงานพวกเรา ซึ่งมีความพร้อมมากนะครับ ภายใต้การสนับสนุนของท่านนายกไข่มุกนะครับที่ร่วมมือร่วมใจกันนะครับในการทำหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชนขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับครับ